เขาว่าพระเจ้าบอกเอง ว่าพระองค์อยู่บนบัลลังก์ใช่ไหมครับ อ้าวลาวมาหลาได้คำถามได้ดิ เขาว่า พระเจ้าบอกเองพระองค์อยู่บนบัลลังก์ใช่ไหมครับ ถ้าท่านเชื่อแบบนี้ท่านถูกหลอกแล้ว เพราะในอัลกุรอาน หกพันหกร้อยหกสิบ กว่าอายะห์นั้น ไม่มีสักอายะห์หนึ่งไม่มีสักคำหนึ่งของอายะห์ที่พระองค์บอกว่าพระองค์ประทับอยู่บนบัลลังก์ไม่มี นักวิชาการสัปปะลังเคคนไหนว่ามีขึ้นเวทีดีเบตแล้วก็ช่วยชี้ด้วย ต่อหน้าสาธารณชนเลย ว่าคำไหนตรงไหนอายะห์ไหนที่อัลลอฮ์บอกว่า อ่าพระองค์นี้ยาลาซาอาลัลอัรชบอกมาที่ตรงไหนมี อ่า ผมไม่ใช่อาลิมนะผมไม่ใช่เก่งนะแต่ความรู้เท่าคุณหลอกผมไม่ได้หรอก อ่าเพราะความรู้คุณมากิ๊กก๊อกเกิน หลอกไม่ได้ อ่าคุณหลอกได้เฉพาะคนไม่มีพื้นฐานศาสนา เพราะไม่อาเลมผมไม่เก่ง อ่า แต่ถ้าความรู้ของคุณนั่นน่ะหลอกผมไม่ได้แน่นอน ไม่มีนะครับคำว่าอัลลอฮ์ประทับบนบัลลังก์ พลิกดูได้ในอายัดไหน แต่จะมีคำว่า อัลเราะห์มานุอะลัลอัรชิสตาวา ซุมมัสตาวาอะลัลอัรชแบบนั้นมี แต่อัลเราะห์มานญาลาซาอะลัลอัรชไม่มี อ่า เลยพี่น้องอย่าหลงกลมุญัสซิมะห์เด็ดขาด มุญัสซิมะห์พยายามจะให้ความหมายอัลลอฮ์ประทับ เพราะมุญัสซิมะห์ไม่รู้จักอัลลอฮ์ ไม่เรียนซิฟัตยี่สิบ ไม่เข้าใจฮุกกมอาการ เลยไปโมเมอิสตาวาแปลว่าประทับ ทั้งที่อิสตาวาความหมายไม่ใช่ประทับ ความหมายมีเยอะทีเดียว พอมีเยอะอย่างนี้แหละ อุลามะก็เลยมอบความหมายนั้นให้กับพระองค์นั่นแหละซะลาฟุสซอเลห์ อ่า แต่เมื่อเรียนผิดเส้นผิดสายฮุกกมอากายยังไม่เข้าใจไปโมเมไปขี้ตู ว่าอัลลอฮ์บอกเอง นั้นเป็นคำลวงโลก อ่าใครไปยึดใครไปเชื่อคำพูดนี้เนี่ย คนนั้นยังไม่ละหมาดทีในชีวิตเขาถึงแม้ว่าจะตื่นละหมาดตะฮัจญุดทุกวันเขายังไม่ได้ละหมาด เพราะอิบาดัตของเขาไม่ซอในสี่ทัศนะมัซฮับระดับโลก ไม่ว่าในทัศนะอิหม่ามชาฟีอีคนนั้นไม่ซออิบาดัตในทัศนะมาลิกีคนนั้นไม่ซออิบาดัตในทัศนะฮานาฟีคนนั้นไม่ซออิบาดัตในทัศนะฮัมบาลีคนนั้นก็ไม่ซออิบาดัต ผมไม่ใช่พูดเองอ่ะไปดูได้ในกิตาบซาบิลุลมุฮตะดี ยูซุที่สองหน้าสองร้อยสิบสองจนถึงสองร้อยสิบสามไปดูได้ ถ้าไปหาไม่เจอพากิตาบมาผมจะเปิดให้แหละ อ่าอย่าโมเม อย่ามาขี้หกเรื่องศาสนาอย่ามาตอแหลเรื่องศาสนา การไปให้ประทับนั้นก็มุสตะฮีลแล้วเป็นไปไม่ได้ เลยพี่น้องจำให้ดีนะถ้าพี่น้องไปเจอคนที่พูดอย่างนี้พี่น้องถามกลับเลย ก่อนที่พระองค์จะสร้างบัลลังก์พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนล่ะ ถามเขากลับสิ อย่าปล่อยให้เขาขี้หกอยู่ฝ่ายเดียว อ่า ต่อแล่เนี่ยชาวบ้านคือชาวบ้านพวกคุณเขาก็ถาม ถามแล้วก็ต้องอธิบายให้ฟัง อ่าไม่ได้เด็ดขาดจะไปให้ความหมายประทับเพราะความหมายประทับมันเป็นอิริยาบถของยีเรม ยีเรมได้และประทับมนุษย์ยีเรมมนุษย์ประทับได้ อ่าลิงยีเรมลิงก็ประทับได้ อ่า แพะยีเรมแพะก็ประทับได้แพะไปนั่งบนแคร่อ่า นั่นประทับเพียงแต่ว่าประทับใช้ราชาศัพท์บ้านเราภาษาบ้านเราก็คือนั่งนั่นแหละ ดูโดนั่นแหละ อ่า เลยอิสตาวาจะให้ความหมายว่าดูโดไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เด็ดขาดล้านเปอร์เซ็นต์ อ่า นั่นเลยอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลว่า อ่า ใครไปหายให้ความหมาย อ่าให้ความหมายในความเป็นมนุษย์คุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่งของมนุษย์ให้กับอัลลอฮ์เนี่ยนะ อีมานเขามีปัญหานะ และความหมายประทับมันคุณสมบัติของยีเรม สิ่งไม่ยีเรมจะประทับไม่ได้ อ่า <laughs> อัลลอฮ์ เนี่ยเลยสิ่งที่ท่านถามว่า อ่าเขาว่าพระเจ้าบอกเองว่าพระองค์ อยู่ พระองค์อยู่บนบัลลังก์ใช่ไหมไม่ใช่เด็ดขาด อ่า ทุกสิ่งที่มีที่อยู่สิ่งนั้นคือมัคลุกพี่น้องจำให้ดีนั่น ทุกอย่างที่มีทิศสิ่งนั้นคือยีริม ทุกอย่างที่มีที่สิ่งนั้นคือยีริมและสิ่งนั้นคือของใหม่จำให้ดี อ่าอย่าไปให้ที่อย่าไปให้ทิศกับอัลลอฮ์เด็ดขาดอัลลอฮ์ทรงเดิมมีก่อนที่มีก่อนทิศ ปัญญาท่านมีท่านเกิดเป็นคนมีปัญญาท่านกินข้าวท่านไม่ใช่กินหญ้าท่านคิดสมั่งแหละ อ่า ก่อนที่อัลลอฮ์ยังไม่ได้สร้างแผ่นฟ้ายังไม่ได้สร้างแผ่นดินยังไม่ได้สร้างอารัชยังไม่ได้สร้างดวงอาทิตย์ และที่อยู่ตรงไหนล่ะที่มีอยู่ตรงไหนล่ะมีไหมล่ะที่นะ ทิศมีไหมล่ะทิศนะ ที่ก็ยังไม่มีทิศก็ยังไม่มีและอัลลอฮ์ล่ะ อัลลอฮ์มีแล้ว เห็นไหม ตรงนั้นก็ชัดแล้วว่าอัลลอฮ์มีไม่ได้เกี่ยวกับที่ไม่ได้เกี่ยวกับทิศ อ่า คุณอย่ามาตอแหลสิไปให้ที่ไปให้ทิศกับอัลลอฮ์ได้ยังไง อ่า แล้วมาโมเมขี้ฮกไปยกอิบนุอาเกอ่าไปอ่าไปยกอิบนุกาซีดมั่งยกกุรตูบีมั่งชาติตอแหลเก่งนักหน้า โต๊ะครูสมัยก่อนอุลามะสมัยก่อนเขาเรียนสี่สิบกว่าปี กุรตูบีเขาเรียนเขาไม่ใช่ซื้อเองอ่านเองแบบต้น การที่กุรตูบีไฟดับนะครับ การที่กุรตูบี เนื้อหาของกุรตูบี เนื้อหาของอิบนุกาซีรหรือ อื่นๆก็ตามแหละ คนสมัยก่อนเรียนจนเจนจบสรุปออกมา ไม่มีที่ไม่มีทิศสำหรับอัลลอฮ์ แต่คนสมัยนี้เรียนสี่ปีไม่ใช่ไปเรียนกุรตูบีเรียนมุกอรอของของมหาลัยแล้วร้อยกว่าหน่วยกิตสอบผ่าน ได้ชาดะกลับมา นั่นหลงตัวเองเกือบตายนะ ขณะที่กลับมาอ่านยังกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นอยู่ ไปอ่านกุรตูบีเองแปลเองเออเองสรุปออกมาอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์คนละเรื่องกันเลย นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก นะเลยพี่น้องอย่าไปหลงกล นัก วิชาน้ำลายไม่ใช่นักวิชาการอย่าไปหลงกลนักวิชาน้ำลาย อ่าเพราะเราผ่านนักวิชาการจริงตัวจริงเราได้สัมผัสจริงได้เรียนจริงได้เจาะลึกจริงได้ฟังจากหูจริงเขาอธิบายจริง มุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้ ผิดเด็ดขาด ไปให้ที่ให้ทิศกับอัลลอฮ์ อ่าแล้วเราจะทิ้งการฟัตวาของอุลามะเราจะทิ้งการฟัตวาของวะลียุลลอฮ์ และไปฟังพวกสัปปะลังเคเหล่านี้ ท่านจะแลกเหรอ อ่า อ่า พี่น้องนึกดู สมัยแต่ก่อน เราเคยได้ยินไหมคนที่มาพูดเรื่องศาสนาให้เราฟังเนี่ยเขาเนี่ยนะความรู้น้อยกว่าเรา ไม่มี อ่า แต่พอยุคอาคิรซามานนี้ คนจะให้แซงแซงมาพูดศาสนาให้เราฟังอ่าคิเลน อ่า และไอ้แซงแซงนั่นนะที่เอาฟัตวาอยู่บนฟ้ามั่งบนดินอ่าบนขี้เมฆมั่งบนอ่าบนอารัชมั่ง ไอ้นี่พวกแซงแซงนั่นนะ นี่แหละครับพี่น้องอย่าไปหลงกล แล้วทีนี้ทำเป็นหนังสือแปลไทย อ่ากุรอานแปลไทยมาฮะดีษแปลไทยมัน แปลมั่วสมด อ่า และเอาที่แปลมั่วนั่นแหละมาหลอกชาวบ้านเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เขาแปลว่าประทับอยู่บนบัลลังก์ ไปเอาคนยาเฮแปลมาเป็นหลักฐานกินเล่มาได้ เนี่ยน่าสงสารคนสมัยนี้ อ่า คนอาวามน่าสงสารจริงๆแต่ก็ยังมีคนอาวามไม่น้อยที่ยังโชคดี ที่ยังรู้จักโต๊ะครูรู้จักอาเลมอุลามะ สงสัยก็เอาหนังสือไปถามเขาเขาอธิบายกระจ่างอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ประเภทคนอาวามที่อวดดี ซื้อหนังสือแปลแต่อ่านเดี๋ยวนี่เขาบอกแบบนี้ก็เชื่อแบบนี้ ที่ไหนได้อีมานมีปัญหาด้วยไม่รู้ตัว อ่า ไม่มีเด็ดขาดนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์อยู่บนบัลลังก์ผมการันตี อ่ามุญัสซิมะห์คนไหนที่ว่าเก่งแรงจะเป็นนายด็อกก็ตามแหละถ้าท่านยืนยันว่าประทับอยู่บนบัลลังก์ท่านจัดเวที แต่ท่านจะรู้สิ่งที่ท่านฟัตวาใช่หรือไม่ใช่ผิดหรือถูก อ่า แต่ท่านไม่เอา อ่า พอต่อหน้าสาธารณะท่านไม่เอาท่านอยากซุบซิบซุบซิบแบบสองต่อสองผมไม่คุยด้วยสองต่อสอง อ่าเพราะคุณขี้ตอแหลขี้ฮก คุยสองต่อสองพอเราอธิบายแบบนี้ มันยอมรับต่อหน้าพอลับหลังมันว่าเราอธิบายแบบนู้นอ่าเนี่ยไอ้พวกนี้พวกรายการพวกตอแหล เลยถ้าจะคุยจัดเวทีทุกคำพูดที่ผมพูดคนฟังเป็นพันทุกคำพูดที่คุณพูดมีพยานเป็นพัน แต่คุณไม่เอาหรอพอต้องการความจริงคุณไม่เอา อ่าเลยสรุปแล้วลัทธิของคุณ เป็นลัทธิที่ซอกแซก เพื่อจะหารายได้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ยืนหยัดบนความถูกต้องไม่ใช่ยืนหยัดเพื่อศาสนาแต่ยืนหยัด เพื่อเงินตราลักษณะที่คุณอยู่ อ่า ผมยอมอยู่จนแบบนี้แหละ ขอให้ได้อากีดะห์ที่ถูกต้อง ผมไม่ยอมรวยแบบคุณหรอกรวยแบบอากีดะห์ยิวผมไม่เอา อ่ารวยแบบอากีดะห์ฟิรอูนผมไม่รวยด้วย อ่า ผมยอมกินผักกินหญ้าข้างบ้าน อ่าดีกว่ากินเนื้อกินสเต็ก แต่อิบาดัตแน่ๆใช้ไม่ได้ผมไม่เอาแบบนั้น อากีดะห์ใช้ไม่ได้ผมไม่เอาแบบนั้น อ่า เพราะเราต้องการความเป็นจริงเราไม่ได้ต้องการหน้าตาตำแหน่ง อ่าบนบนโลกใบนี้ ให้สังคมปกอายกยอปอปั้น ว่าเก่งอย่างงูเก่งอย่างนี้ไม่ไม่ไม่คุณไม่ต้องมายอผมผมไม่เอาแต่ผมยืนหยัดบนความเป็นจริง อากีดะห์บริสุทธิ์อย่างไรต้องเป็นอย่างนั้น อ่าเลยพี่น้องเรียนแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ให้ดีเรียนให้มากสักนิด ท่านจะเข้าใจอย่างละเอียดเจ็ดสิบสามกลุ่ม มุญัสซิมะห์แบบไหนมุชับบิฮะห์แบบไหนฮุรูริยะห์แบบไหนคอวาริจแบบไหนอุลามะชาวอัตอุลามะสายเราจะอธิบายเกลี้ยงเจ็ดสิบสามกลุ่มทั้งหมด แต่แนวทางมุญัสซิมะห์ไม่มีที่จะอธิบายแบบนั้น เมื่อไม่มีนั้นแหละ เลยไม่ชัดแนวทาง ผลของการไม่ชัดเลยโมเมไปเอาแนวทางมุญัสซิมะห์มาอ้างว่าสลัฟ นั่นแหละผลของมัน อ่าอันตรายมากๆนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อ่า ผมยังจำ โต๊ะครูผมว่านี่กินนาโกอย่าเลยกินนาโก อ่า Tengok doi ala gin naga tak kong tidur. ดูไหมทางที่ไปนารานมีพระนอนอยู่ อ่าโต๊ะคำพูดโต๊ะครูผมยังจำเลย อ่าไอเราเป็นโต๊ะปากแกก็หัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กมองหน้าเพื่อนหัวเราะเออใช่ใช่ใช่เห็นเห็นตัวใหญ่โต แกพูดเลย คนที่ไหว้พระนั้นนะ กราบไหว้สิ่งนั้นนะกับคนที่ยึดอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์ประทับบนบัลลังก์กาเฟซุโป อ่า dua-dua ni kafir supo. เห็นไหมครับ แกพูดว่าสองนี้เนี่ยสองชนิดนี้กาเฟเหมือนเหมือนกัน นั้นผมจำติดหูยังจำตราตรึงจนถึงปัจจุบัน และแกไม่ใช่พูดครั้งเดียวนะเป็นร้อยครั้ง นะ เลยไม่ได้เด็ดขาดที่จะไปให้ที่ให้ทิศกับอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ทรงเดิมมีก่อนที่มีก่อนทิศพระองค์มียังไงในวักตูกอเดมปัจจุบันในวักตูเอ็มการพระองค์ก็อยู่สภาพเดิม ในวักตูกอเดมพระองค์มีไม่มีที่ไม่มีทิศในวักตูเอ็มการก็มีไม่มีทิศ ในวันอาคิเราะห์มีก็ไม่มีทิศนั่นแหละ อ่านั่นจำให้ดี นั่นแหละตรงกับคำพูดของอบูฮานิฟะห์ว่า ลิกอ ลิกออัลลอฮิตะอาลาลิอะฮลิลญันนะติบิลาไกฟินวะลาตัชบีฮินวะลาญิฮะตินฮักกุน ไปเปิดดูในกิตับอัลวะซียะห์ของอ่าของอิหม่ามฮานาฟีหน้าที่สี่ถ้าผมจำไม่ผิดไปเปิดดู อ่าอบูฮานิฟะห์กล่าวว่าลิกออุลลอฮิตะอาลาลิอะฮลิลญันนะติการที่ชาวสวรรค์ได้เห็นอัลลอฮ์ อ่า บิลาไกฟิน ด้วยปราศจากอิริยาบถ เห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์ประทับเห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์ยืนเห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์นั่งเห็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์นอน อ่าบิลาไกฟิน วะลาตัชบีฮิน และการเห็นอัลลอฮ์ของชาวสวรรค์ด้วยปราศจากความเหมือน เห็นไหมครับ วะลาญิฮะตินและการเห็นอัลลอฮ์ของชาวสวรรค์ด้วยปราศจากทิศเห็นไหมครับ อ่า ใครที่ไปเห็นแล้วก็สิ่งนั้นมีทิศสิ่งนั้นคือมัคลุกนั่นพี่น้องจำให้ดีนะ ถ้าอัลลอฮ์ย่อมไม่มีทิศ แต่มุญัสซิมะห์ดันมาเสือกว่าถ้าไม่มีทิศเนี่ยอัลลอฮ์ไม่มีนะนั่นนะความญาฮีของมัน อ่า นั่นจะบ่งบอกว่าญาฮิลุนซุมมะญาฮิลุนซุมมะญาฮิลุนซุมมะญาฮิลุนมุรักกะบุนวะมุรักกะบุนวะมุรักกะบุนอะลามุรักกะบิน อ่า นั่นไง เรียนไม่เรียนแต่เสือกนั่นน่ะเขาเขาว่า อ่าตัวเองหลงแล้วยังทำให้คนอื่นหลงอีกทำให้คนอาวามหลงอีก อ่า ไม่ได้เด็ดขาดไปให้ที่ให้ทิศกับอัลลอฮ์ ผมท้าตลอดตัวไหนที่ว่าเก่งแรงที่ว่าเออเราใช้ได้วิชาอุซูลหลักอากีดะห์จัดเวทีดูสิว่าจริงอย่างที่พูดไหม อ่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไม่ต้องมาฟอร์มหรอก อ่าคุณจะมาเอาตำแหน่งมันข่มขู่ตำแหน่งกับความถูกต้องมาคนละเรื่อง อ่าบางคนได้ตำแหน่งนั้นเส้นสายหรอก อ่า อัลลอฮ์ เห็นตำแหน่งสูงอ่านกิตาบกลับหัวกลับห้างหูกลมมั่วตัวสมุด ตำแหน่งก็สูงแต่ความเข้าใจมันต่ำ อ่ มันคนละเรื่องกันไม่ได้เรื่องศาสนาต้องจริงนะครับ อ่า ผมเป็นไม่ใช่คนเรื่องมากนะ คนผมเป็นคนที่อยู่ง่ายคบคนง่ายพูดเข้าใจง่ายอะไรก็ได้ง่ายๆอ่าไม่ถือยศไม่ถือยาอยู่ง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย แต่สองสิ่งที่ผมไม่ง่ายและไม่อนุญาตให้ง่าย ไม่ว่าตัวผมไม่ว่าลูกศิษย์ผมผมไม่ให้ง่ายสองสิ่งหนึ่งวิชาการอย่ามักง่าย สองอิบาดัตอย่ามักง่าย สองสิ่งนี้ที่ผมไม่ง่ายอย่างอื่นผมง่ายแต่งตัวผมแต่งตัวง่ายๆกินผมกินง่ายๆอยู่ผมอยู่ง่ายๆนอนผมนอนง่ายๆคบเพื่อนผมคบเพื่อนง่ายๆอะไรผมง่ายหมดยกเว้นสองสิ่งหนึ่งวิชาการสองอิบาดัต อ่า ไอ้นี่พอเรื่องแต่งกายบางคนโอ้ไม่ได้ต้องเนียบต้องราคาแพงต้องเท่านู้ต้องเท่านี้แต่พอเป็นวิชาการช่วย ทำอะไร พอเป็นพออิบาดัต แลกทำอะไร อ่า